นิตยสารมายา ชาแนลร่วมกับสถานีข่าวบันเทิงมายา ชาแนลจัดงานประกาศรางวัลเกียรติยศแห่งปีมายามหาชนมายาอวอร์ดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ณ ซี ดี ซี Crystal Design Center รางวัลอันทรงเกียรติเพื่อคนบันเทิง ร่วมส่งผลโหวตมายามหาชนมายาอวอร์ดวิธีการร่วมโหวตช่องทางที่หนึ่งพิมพ์รหัสโหวตแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ สี่ห้าห้าห้าหกหกหก หนึ่งโหวตหนึ่งคะแนนครั้งละหกบาท สี่ห้าห้าห้าหกหกห้า หนึ่งโหวตห้าคะแนนครั้งละยี่สิบห้าบาทช่องทางที่สองตัดคูปองนิตยสารมายา ชาแนล Big Vote สิบคะแนนและส่งมาที่กองบรรณาธิการมายา ชาแนลระยะเวลาโหวตตั้งแต่ สาม พฤษภาคมถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รหัส A รางวัลสาวเจ้าเสน่ห์ขวัญใจมหาชนมีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ เอ หนึ่ง ใหม่-ดาวิกา โฮร์เน่ เอ สอง เฌอเอม-ชญาธนุส ศรทัตต์ เอ สาม ญาญ่า-อุรัสยา เสปอร์บันด์ เอ สี่ จูเน่-เพลินพิชญา โกมารชุน เอ ห้า มุกดา นรินทร์รักษ์ เอ หก ใบเฟิร์น-พิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์ เอ เจ็ด น้ำ-พัชรพร จันทรประดิษฐ์ เอ แปด เฌอปราง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เอ เก้า ณิชา-ณัฏฐณิชา ดังวัฒนาวณิช เอ หนึ่งศูนย์ แอลลี่-อชิรญา นิติพน ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่นิตยสารมายา ชาแนลทุกแผงหนังสือใน เซเว่น อีเลฟเว่น สถานีโทรทัศน์ช่องมายา ชาแนล พี เอส ไอ สี่สิบเจ็ด และช่องทางโซเชียลมีเดีย Facebook Instagram YouTube มายา ชาแนล Twitter มายาออนไลน์ สองพันสอง